ดิน ปล่อย คุยที่นี่คุยให้รู้เรื่องที่นี่แหละดินมากับใคร
ก็บอกกี่ครั้งแล้วมาคนเดียวเจ้าอะไรอีกกับพระพาย ให้พูดยังไงถึงจะพอใจเหรอ
พูดความจริงไงดิน เคยคุยกันแล้วไม่ใช่หรอว่ามีอะไรให้พูดกันตรงๆอะ
ดินมาคนเดียว ถ้าพูดแล้วไม่เชื่อจะให้พูดทำไม ฮะ จะให้พูดใช่ไหมได้ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ไว้หน้ากันเลย
ก็ที่ผ่านมามัวแต่ไว้หน้าดินไงเลยทำให้ป้าพายไม่กล้าถามเลยอ่ะได้ ถ้าอย่างนั้น วันนี้จะถามให้หมดทุกอย่างเลย ทำไมดินถึงเปลี่ยน password มือถือ
ก็พระพายมาค้นไงมันไม่เป็นส่วนตัว
ไม่เป็นส่วนตัวดิน ตั้งแต่เราเป็นแฟนกันนะเราไม่เคยมีความลับต่อกันเลยนะ ทีนี้มาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเหรอ แล้วอย่างวันนั้นนะที่ไปคาเฟ่กับผู้หญิงนั่นนะก็เรื่องส่วนตัวใช่ไหม
นี่ก็เคยตามมาถามถึงออฟฟิศแล้วไม่ใช่หรอไง ก็เห็นอยู่ในออฟฟิศดินมันมีผู้หญิงที่ไหน
งั้นเงาในช้อนอ่ะมันก็ไม่ใช่คนที่ออฟฟิศดินนะดิ
จะบ้าไปใหญ่แล้วประพาย นี่จับผิดกันเกินไปปะผู้หญิงมีที่ไหนคิดว่าเองหมดแล้ว
และอย่างวันนั้นน่ะ ที่พระพายกลับจากพัทยา ดินบอกว่าดินอยู่บ้าน ดินจะเอาลูกเข้านอน แต่พอพระพายกลับมา พระพายเห็นแต่ลูกพระพายไม่เห็นดินเลยอ่ะ เงียบอ่ะ เพราะว่าดินแอบเอารถเข้ามาจอดในบ้านไงทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระพายเห็นกับตาดิน ยังจะคิดว่าพระพายคิดไปเองอีกไหมอ่ะ ปฏิเสธสิดินปฏิเสธสิดินดิน พูดสิดิน งั้นก็พูดความจริงได้แล้วดินดินบอกมาเลยว่าดินไปไหนดินไปกับใครวันนั้นดินไปกับใครอ่ะ
พี่พายพี่พายพอแล้วพี่พายพอแล้ว
หาดิน
มองเต็มเลยพระพาย
วันนี้ก็เหมือนกัน คุณมากับใคร คุณมาที่นี่กับใครดินคุณพูดมาสิว่าคุณมากับใคร คุณตอบสิดิน ยอมรับเหรอ ว่าคุณมีคนอื่นน่ะ คุณมีคนอื่นใช่ไหมดินพี่พายพอแล้วคุณมีคนอื่นใช่ไหมดิน
พายพอแล้ว พี่พาย
ใช่พระพาย ดินมีคนอื่น